มาถึงแล้วค่ะทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
กิน
กินอะไร
กินมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นี่ยังมาตอม นี่เค้กลูกพรุนของเรานะคะ ที่หนึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่งหน้าทำผมเตรียมตัวจะไปงานเลี้ยงนะคะ ครบรอบแต่งงานของพ่อกับแม่เพื่อนสนิทเขาบินมาจากสเปนนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงฉลองที่โรงแรม เดี๋ยวนิ้งพาไปดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ชมนะ อันนี้ทำไปให้เป็นของขวัญนะคะ นี่แล้วก็มีชีสเค้กด้วยค่ะดู นี่สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ที่หนิงก็รีบจะไปงานเลี้ยงครบรอบวันแต่งงาน ไปแล้วค่ะ เย้ถึงแล้วค่ะ นี่โรงแรมพาเพนหูมาถึงแล้วค่ะทุกคนพ่อกับแม่สวยมากเลย ชอบจังเลยเยี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ob ihr fröhlich gelacht, ob ihr heimlich geweint. Lass es sich aufs Gold.
Ja, wir konnten dann haben, dann haben dann alle
Ja, also Sandoval.
เงียบ
Oh, ich habe eh nur 30
เงียบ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 
Dreimal.
ก็จะเป็นเมนูนะคะนี่ Was gibt's hier? สลัดมาแล้วอันนี้เป็นไวน์ขาว
Zucchini aus. Hast du ihm auch eine Zucchini gegeben, oder?
Aubergine.
Guten Appetit.
Das Zucchini, Zucchini und Aubergine.
นี่มะเขือม่วงนะคะ อันนี้สุกินีเห็นไหมเอามาทำสลัดกับข้าวเสร็จแล้วค่ะอันนี้Kartoffel มันฝรั่งมันฝรั่งทอดอันนี้ไก่ Hähnchenfilet อันนี้ไก่ อันนี้บรอกโคลีอันนี้แครอทแล้วก็มีซอสนะคะ ของหวานมาแล้วค่ะไปถ่ายรูปกัน
So eine gute Kamera hast du nicht, dass du das machen kannst.
มาถ่ายรูป
Jawohl! Der geht vorher in den Keller. Robi und David noch einmal mit.
มักดอกโฟโต้
Super.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
กิน
กินอะไร
กินมาก
อิ่มไหม
ๆกินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
Tu madre se trajo ese
กินอะไร
ese que lo hacen que hace ellos.
กิน
Sí.
กินไก่
Mira,
กินไก่
y cogieron los dos una.
เดินชมรอบๆ อันนี้เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นทั้งที่แบบมีเค้กกาแฟให้ทานนะคะ แล้วก็เค้กที่นี่อร่อยมาก แล้วก็ทุกๆทีนะคะพ่อปู่แม่ย่าก็จะชอบมาสั่งเค้กที่นี่เนาะ ตรงข้างนอกก็นั่งได้ดูสดชื่นร่มรื่นข้างล่างก็จะเป็นตอนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์มั้งทุกคนตรงข้างล่างนี่จะเป็นบาร์นะคะ แล้วก็มีดนตรีข้างในมีโต๊ะสนุกเนาะตรงนู้นเป็นร้านอาหารอิตาลีนะคะโน่นไม่รู้เปิดหรือยังนู่นก็โรงแรมให้พักบรรยากาศดีนะนี่ว่าใครมาเที่ยวที่นี่ก็มาพักนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่หนิงเนอะโอ้โหต้นไม้ดูใบใกล้เปลี่ยนสีแล้วทุกคน จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงก็ตกแต่งร้านน่ารักจัง เป็นแบบสไตล์อิตาลีดู มีองุ่น มีองุ่นจริงนะเนี่ยนั่นแหละทุกคน โอ้โหองุ่นโอเคโอ้โหอุ้ยกลับบ้านแล้วค่ะ เราจะไปต่อที่บ้านโอ้เหลือเค้กเพียบด้านหลังโรงแรมนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ไปเก็บมะเขือเทศมาค่ะทุกคน โอ้ยเมื่อวานฝนตกแบบอุ้ยตกแบบน้ำจนเต็มถังเลยนะทุกคนไม่ตกมานานแห้งแล้งมานาน ดูหนึ่งไปเก็บมะเขือเทศมาเพิ่ม เดี๋ยวจะไปฝากพ่อกับแม่ของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปที่นู่นนะคะ ไปบ้านเนาะไปต่อกันที่บ้านเนาะดูน้ำเต็มถัง ลิลลี่อยู่นู่นค่ะนั่นลิลลี่ค่ะลิลลี่นอนทั้งวันนะ Hat gut geschlafen? นอนหลับฝันดีไหมนอนตั้งแต่เช้าเลย จ้าแต่ไม่ได้เลยนะ ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ ซื้อผักให้ลิลลี่ไหมคะ มีผลไม้ด้วยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อไหมคะฮะคุณลูกค้า นี่เอาพลัมม่วงพลัมเหลืองไว้ด้วยค่ะมาหลายคนวันนี้นะก็เลยแบบเผื่อ เพื่อนๆเขาอยากได้เนาะพ่อแม่เพื่อนด้วยเนาะคนนี้เอาไปฝากเขา เต็มเลยทุกคน
Für die Gaskunden wird sich vorerst also wohl nichts ändern.
Eine Dose Bier bitte.
Steht doch gut da.
บอกเบียร์หนึ่งกระป๋อง มาเป็น เดี๋ยวจะเปิด
Aber offiziell gibt es da irgendwie keine.
เราจะไปซื้อของกันนะคะ ฮะ
Ja.
เนี่ย
Kannst du einen Tag ohne die Kamera mal
ไหนอีกขั้นนี้ ขั้นนี้ ดูเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแอร์ไฮส์เหลี่ยม นู่นล้านนาอยู่นู่นเหลี่ยมถามว่า เธอเขาแบบ ขั้นจะมีเวลาไหมบอกว่าไม่ได้ถือกล้องนะไม่ได้ฉันเป็น YouTube นะเหลี่ยม Wo gehen wir hin ฮะ
Keine Ahnung.
ไปไหน ไปเน็ตโท
Netto.
ไปซื้อของค่ะเดี๋ยวซื้อของกินเพื่อจะปิ้งย่างกันเนาะ อยากจะผัดเส้นผัดเส้นใส่ไก่ให้ เด็กๆเนาะเด็กๆชอบ นี่ ซูเปอร์มาร์ทอยู่ใกล้ๆบ้าน
Einziges Mal.
เดินกลับบ้านแล้วค่ะ ไอ้ตัวเล็กถือของให้ยังถืออาหารแมวเหมียวไปที คือผู้ปิ้งย่างนะคะเราก็มาปิ้งย่างกันต่อ เดี๋ยวโอ้โห ปลาวัว น่าทานมากแอร์ไอศกรีมไหมแต่นะคะ โอ้ชื่นดุนนะ
Bald nicht mehr. Ja.
Sehr hübsch du. Schmeckt gut.
Ich rieche jetzt nicht so an, genau so.
Was ist das?
Ich nehme den Mund ein Stück. Und jetzt. Ja, der hat den ganzen Abend von mir genommen.
Wer hat die Dose
Ich war kochen und er
เช้าของวันใหม่ โอ้ยวันนี้มีแดด จากที่ฝนตกแบบบึ้มบัมบึ้มบัม มาเก็บผักกัน คือหิวเมื่อวานนี้แบบ มันเป็นอาหารฝรั่งเขาอะนะคะมันก็แบบไม่แซ่บเหมือนของเราวันนี้ว่าจะไปเก็บโหระพาแต่มาแอบดูมะเขืออันนี้มะเขือม่วงนะอูโบจีน มะเขือติดลูกยังจ้า โอ้ยติดลูกให้แน่ ดูมะเขือเทศเต็มเลยเมื่อวานยังเก็บไม่หมดนะคะนี่โหระพาอยู่ทางนี้ โหระพาบาซิลิคุม จะเอาไปผัดพริกแกงค่ะโอ้ยหิว งามลายผักโอ้ยสวย ทำอะไรคะที่รัก ดูพริกหนึ่งดกย้อยเลยนะ พริกดกย้อยเลยดูค่ะดูนะโหระพาแล้วค่ะเข้าครัวก่อน มานั่งก่อน วันนี้แบบโอ้โหเหนื่อยมากคือแบบ เมื่อวานนี้เนาะไปงานเลี้ยงนะคะก็อยู่ที่โรงแรมจนถึงบ่าย 4 โมงนะคะก็คือเลี้ยงแล้วก็มีช่วงกาแฟเนาะตอนเที่ยงก็จะทานข้าวกันเป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะอาหารแบบเยอรมันนะคะเขาก็มีเมนูให้แล้วแต่เราจะไปสั่งไปจองวันนะคะก็คือแต่ก่อนพ่อปู่แม่ย่าก็ไป ฉลองกันที่โรงแรมนี้แหละนะคะเพราะว่า เขาก็บริการดีแล้วก็อาหารเขาก็อร่อยนะคะ ก็รู้จักคนกันมาเนาะคนแบบอยู่ที่นี่นะคะเมืองเนี้ยเนาะนะคะ <laughs> พอเสร็จจากโรงแรมก็ไปบ้านนะคะไปต่อที่บ้านแล้วแบบโอ้หนิงก็เลยได้แวะมาบ้านเพราะว่าเจ้าลินลี่เนาะนอนอยู่ในบ้านหนิงก็เลยแบบ ต้องไปเปิดประตูให้ลูกเอาข้าวให้ลูกนะคะก็ ลินลี่ก็กลับเข้าไปนอนหนิงก็นึกว่า ลินลี่จะออกมานอกบ้าน <laughs> กลับไปนอนต่อ จนแบบเราก็ไปต่อนะคะจนดึกเลยกี่ทุ่มรู้ถึง4 ทุ่มไหมถึง4 ทุ่ม <laughs> ประมาณนี้นะคะก็ไปต่อแล้วหนิงก็ พอมากลับมาบ้านใช่ไหมหนิงก็เลยมาแวะเอาแบบมะเขือเทศเอา ผลไม้เอาพลัมนะคะพลัมเหลืองพลัมม่วงเนี่ยนะแล้วก็มีซุกินีนะคะก็เลยเอาไปฝาก เพราะว่าพ่อแม่กับของเพื่อน ก็มาด้วยเนาะเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวนี่ก็รู้จักกับเขาหมดค่ะนี่ก็เอาไปฝากใครอยากเอาอะไรก็เอาเลยนะคะแต่ถ้าเป็นงานวันเกิดจะมีลูกชาย เพราะว่า พ่อกับแม่ของผู้ชายฝั่งผู้ชายที่เป็นสามีของเพื่อนผู้หญิง เราเนี่ยนะคะเขาก็เป็นคนเยอรมันแล้วก็แต่เพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนสเปนแต่ว่าพ่อกับแม่เขามาทำงานที่นี่ตั้งแต่หลาย30 ปีกว่าปีแล้วนะคะ ก็ลูกก็เลยเกิดที่นี่นะคะก็เลยพูดได้ทั้งภาษาสเปนแล้วก็เยอรมัน ฝั่งผู้ชายเขาพ่อกับแม่เขามีลูก2 คนแต่ถ้าเป็นวันเกิด สำหรับเดือนหน้าเนาะ จะเป็นวันเกิดพวกเจ้าตัวเล็ก2 คน เกิดไล่กันเลยนะคะเขาก็จะมีอีกครอบครัวหนึ่งมานี่ก็ไปฝากแบบนี้แหละมะเขือเทศไปเยอะๆนะ บางปีมันดกมากนะคะนี่ก็ไปเป็นกะละมังแล้วเขาก็นั่งกินแล้วเขาก็เอากลับบ้านด้วยนะคะ ก็ดีนะคะเราปลูกเราก็มีเยอะเราก็เอาไปด้วยไปเผื่อดีกว่าเราแบบกินคนเดียวบางทีไม่ทันเนาะมันก็เยอะแยะนะคะ ก็เลยนี่แหละแล้วก็เมื่อวานก็เลยไปซื้อเดินไปซื้อไก่นั่นแหละเอามาผัดเป็นผัดเส้นเนาะนี่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูผัดเส้นหมี่ซัวนะใส่ไก่ ก็ จานใหญ่ๆเลยหนึ่งผัดหมดเกลี้ยงตอนแรกว่าไม่หิวกัน อร่อยกันใหญ่เลยพ่อกับแม่ก็เลยบอก มาสอนหน่อยมาแบบทำยังไงอะไรเงี้ยนี่แหละถ้าถึงได้ไปทำ เขาก็ได้รู้เนาะน้ำใจคนไทยอะไรเงี้ยเขาก็แบบ คนไทยดีเนาะน่ารักเนาะเขาก็จะได้แบบตามไปเที่ยวเมืองไทยกันทุกคน <laughs> ก็จนมี หลายครอบครัวแล้วที่แบบบินไปเที่ยวเมืองไทยก็อยากให้หนิงไปด้วยนะคะแต่หนิงก็ ไปด้วยไม่ได้เขาก็ไปแต่ครอบครัวเขาเนาะหนิงก็อย่างเงี้ยแหละเรามีอะไรเราช่วยแบบ คืออะไรอ่ะคนรู้จักกันเนาะมีน้ำใจให้กันในหมู่บ้านแล้วก็อยู่มีความสุขแบบนี้แหละค่ะทุกคนเหมือนกับเมืองไทยบ้านเราแหละไม่ต่างกันหรอกนะคะการใช้ชีวิตมันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่า จะใช้ชีวิตแบบไหนเนาะจะเป็นแบบไหนจะเลือกทำแบบไหนอันไหนมีความสุขนะคะนี่ก็ได้อีกแล้วเยอะอีกแล้วเอาไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคน ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany นะคะหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพนะคะยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่มาติดตามรับชม Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว